ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบผมอีกแล้วใน Kombat Channel กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมอยู่ใน Dead by Daylight Mobile ในเซิร์ฟนอกเซิร์ฟอเมริกานั่นเอง ก็เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นเมื่อหลายปีก่อน เล่นมานานแล้วเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่ผมนั้นเล่นจนแบบ เยอะเลยแหละ เนี่ยนะจะให้ดูแล้วกันว่าเซิร์ฟนี้มันเซิร์ฟยังไง นี่เซิร์ฟนี้มันก็เหมือนกับเซิร์ฟไทยเลยแต่ว่ามันจะสว่างกว่า นี่ตัวที่ผมเพิ่งซื้อมามิคา แล้วก็ผมก็มีเดวิดคิงด้วยในเซิร์ฟนี้ แล้วก็มีเดวิดไอ้แฟรงกี้ชุดนี้เป็นชุดที่ได้ฟรีนะแล้วก็จุติ จุติสองชุดด้วย เดี๋ยวจะให้ดูเสื้อเลือดกัน นี่เสื้อเลือดท่านนะกางเกงเลือดก็มา เป็นไงล่ะครับบอกแล้วผมมาเล่นเซิร์ฟนี้มานานมีจุติสองแล้ว แล้วก็โคเดต มีจุติจุติหนึ่งนะครับจุติหนึ่งแล้วก็แม็กโทมัสตัวที่ผมชอบเล่นมากๆเลย เมื่อก่อนอะผมผมชอบเล่นแม็กแม็กโทมัสมากๆเลย ก็จุติสองได้แบบเสื้อกับกางเกงเลือด แล้วก็ลุงเบลจุติหนึ่งได้เสื้อเลือด เหลือแค่ เนี่ยเดวิดเคิงกับเดวิดคิงตรงเนี้ย เซิร์ฟแล้วก็เซิร์ฟนอกมัน เซิร์ฟอเมริกามันจะมีตัวคนเยอะกว่าเซิร์ฟไทยนะเพราะเซิร์ฟไทยมันเพิ่งเปิดไงเนี่ยมันจะมีแบบ นี่เอสแล้วก็มีเควนตินสมิธ มีตัวนี้ด้วย เซอร์ริวเมสัน นะครับมันจะมีเยอะกว่าเซิร์ฟไทยมากแล้วฝั่งฆาตกรมันกันบ้าง ฆาตกรก็ไม่ธรรมดาครับนี่เทปเปอร์ เมื่อก่อนอ่ะมันเป็นลูกรักของผมนะเมื่อก่อนผมชอบเล่นเทปเปอร์มากเล่นจนแบบจุติหนึ่งนั้นได้แบบมีดเลือดมา จุติหนึ่งได้มีดมีดเลือดมา แล้วก็เฟดดี้มันจะมีเฟดดี้นะเฟดดี้นี่ผมเก็บนะเมื่อก่อนผมเก็บเซลวาร่าเนี่ย เก็บเซลวาร่าหรือจะเรียกว่าเงินทองก็ได้เก็บแบบ หลายวันอ่ะเก็บจนถึงห้าร้อยแล้วผมก็แบบโคตรดีใจแล้วผมก็เอามาซื้อเฟดดี้บอกได้ว่าตอนนั้นแบบโคตรมีความสุขเลยเนี่ยเฟดดี้ บอกเลยว่าโคตรมีความสุขแล้วก็มีเรลิเจียนเมื่อก่อนผมก็ชอบเล่นนะ แล้วก็เดนเลดชุดไฟที่เขาแจกฟรีชุดเนี้ยจำได้เนี่ยนะมันโคตรแตกต่างนะแล้วก็มีนี่ เห็นไหมโคตรแตกต่างมันจะแตกต่างกว่าเซิร์ฟไทยที่ผมรีวิวไปตอนนั้นมากคือไฟลำตัวแล้วก็มันจะมีตัวคนเยอะกว่าเซิร์ฟไทยอยู่แล้วเพราะเปิดมาลาโกดไงเห็นไหม นี่มีตัวนี้ที่เซิร์ฟไทยไม่มีนั่นคือ พีระมิดเฮดหรือว่าหัวกลวยนั่นเองหรือว่า ดี เอ็กซ์ Steel Sunner แล้วก็มี พินเฮดหรือซินไปอ่ะพินเฮดเป็นตัวที่เล่นยาก พินเฮดแล้วก็มีตัวนี้ด้วยตัวนี้ซื้อเป็น ซื้อเซอร์วาก็ได้หรือว่าอยากซื้อลุงก็ได้ นั่นเองแล้วก็มีตัวอื่นเนี่ยมีพริกด้วยแบบเป็นพริก เป็นพริกหรือว่าหัวหมูนั่นเอง เซิร์ฟไทยไม่มีนะแล้วก็ตัวนี้เซิร์ฟไทยก็ไม่มีด้วยเซิร์ฟนี้เซิร์ฟไทยก็ไม่มีเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเปิดมานานกว่าเซิร์ฟไทยมันเพิ่งเปิดไม่กี่วันอ่ะมันก็เลยยังไม่มีตัวคนเยอะทีโอเค แล้วก็แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอน วิธีการหาเซลล่าหรือเงินทองตรงนี้นั่นเอง ก็หาง่ายนะ วิธีที่หนึ่งนั่นก็คือมาที่พฤติกรรมแล้วก็มันจะมีประจำวันแล้วก็ประจำสัปดาห์ประจำวันมันจะมีเซลล์เจกเซลล์ได้นะบางทีเจกมันมันจะเจกห้าเซลล์ได้นะ มันจะแบบ ซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟครบห้าเครื่องได้เซลล์ได้ห้าห้าเซลล์ได้ประจำสัปดาห์มันก็จะมีเนี่ยอันนี้ก็คือเล่นเดอะไวท์เฟงฟิตแล้วมีส่วนร่วมในการซ่อมเครื่องไฟยี่สิบห้าคนผมก็ทำไปที่ร้อยก็ได้เซลล์ได้มาห้าเซลล์ได้ แล้วก็มันก็จะมีอีกนะประจำวันอ่ะมันมันจะมีเรื่อยๆบางครั้งอาจจะไม่มีเดี๋ยวประจำสัปดาห์นี้มันจะมีแน่นอนอ่ะ แล้วก็ถ้าบางคนก็อาจจะบอกว่ามันได้น้อยใช่ไหม ก็ มันจะมันก็ได้น้อยจริงแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งไงเป็นช่วงแบบเนี้ยเนี่ยหัวกระโดดแบบเนี้ย เนี่ยเป็นช่วงเนี้ยช่วงพิธีกรรมเลือด มันจะแบบมันมันจะคูณคูณเต้มเซลล่ากับยาลุ้งให้นะ นี่ เนี่ยไปทำแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเช่นสละตัวเข้มสองเสาได้เซลล่าสิบห้าเซลล่าโคตรเยอะเลยอะ ค่ารอดชีวิตหนึ่งคนด้วยน้ำมือของคุณเนน่าคือโมริอะไรได้แบบห้าสิบได้โหได้มากอะเนี่ยได้ได้รอดชีวิตหนึ่งเป็น เป็นสิบวินาทีได้สี่ร้อยโหโคตรมากอะเนี่ยมันแบบคูณสองอะนะ วิธีที่หนึ่งก็มีเท่านี้ก็เก็บไปเรื่อยๆวิธีที่สองนั่นก็คือ การมาตรงนี้ แล้วนี่ซื้อไปเรื่อยๆซื้อไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะมีกล่องสีทองทองอะนะ เนี่ยกล่องสีทองมันเนี่ย ไม่ใช่กล่องสีทองนะเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายอีกทีกล่องสีทองคือกล่องที่แบบ มันจะเหมือนกับกล่องอะเป็นกล่อง แต่บางทีกล่องสีทองเงินเงินนะ แล้วก็พอเราเปิดเสร็จแล้วมันจะมีโอกาสได้เซลล่ากับหยาบลุงเนี่ยผมเปิดไปสองกล่องได้เนี่ย ได้หยาบลุงกับนี่เป็ดกับอีกกล่องนึงได้เป็ดสิบหยาบลุงแต่กล่องเนี้ยกล่องกล่องอันเนี้ยที่ผมเปิดอะมันมันมันเป็นกล่องใหญ่นะ กล่องใหญ่ก็เปิดได้กล่องใหญ่เงิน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 ทองทองมันก็ได้หยาบสีทองแปดสิบแต่กล่องที่มันเป็นสีทองทองเล็กๆอะมันจะได้ประมาณมันมันก็มีโอกาสได้เซลล่าแหละ ก็นะทั้งผู้รอดชีวิตกับฆาตกรเลยคือมันมันจะมีโอกาสเจออยู่ แล้วก็วิธีที่สามน่ะคือ ดูโฆษณานั่นเองวิธีนี้คนอาจจะเบื่อกันมากเลยไม่ใช่คนอาจไม่ใช่เบื่อแต่ว่าไม่ใช่คนอาจจะไปขี้เกียจดูนะผมก็ขี้เกียจแหละแต่ว่าผมก็ดูไปมันมันได้จริงมันได้จริงนะ อะไรวะ มันได้จริงนะมันได้จริงอะมันได้ห้าสิบเซลล่านะผมเอาคนโคตรเยอะอะคือแบบ ผมผมเคยเปิดไปทีนึงนะได้ห้าสิบเซลล่าแบบอยู่ ได้ห้าสิบเซลล่าแบบโอ้โหโคตรดีใจอ่ะผมเคยเปิดนะวันนี้ผมเปิดเวลานี้ได้ห้าสิบเซลล่าโอ้โหสุดยอดมาก เนี่ยมันจะมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันจะมีหกแพ็ค ถ้าเราเปิดไปเรื่อยๆมันก็จะมีเองแต่ว่ามันมันมีโอกาสได้น้อยนะเนี่ยมันมีโอกาสได้น้อยมาก ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์หรือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้ เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะ โอเคมาแล้วเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำอ่ะ ก็เนี่ยมันจะมีแบบ เรแพ็คเนี่ยให้เราเปิดแต่ว่าเราต้องซื้อของมันนี้ให้ครบก่อนนะ ซื้ออันนี้ก็สามารถเปิดอันนี้ได้ มันจะสุ่มนะ มันมีโอกาสได้น้อยนะแต่ผมมีโอกาสได้ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์เองอ่ะมันมีโอกาสได้น้อยนะ แต่ว่ามันได้จริงแหละมันได้จริงมากเลย เซลวาร่าเนี่ยมันได้ห้าสิบนะผมโคตรเยอะนี่ฆาตกรก็มีนะ นี่ฆาตกรก็มีมันมีโอกาสได้แบบห้าสิบเซลวาร่าจริงๆแต่อาจจะมีน้อยถ้าใครขี้เกียจก็ ขี้เกียจก็ ก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำให้เปิดนะเปิดไปเรื่อยๆเวลาเราว่างเราก็เปิดอ่ะมันมีโอกาสได้จริงๆโอเคแล้ววิธี นี่มาที่วิธีที่สามได้ใช่ไหม นี่คือวิธีที่สามแล้ว เดี๋ยววิธีที่สี่นั่นก็คือ การจุตินั่นเอง การจุติเป็นยังไง ผมจะไม่ดูนะ นี่ ผมจะไม่ดูนี่คือการจุติแบบนี้ ใครเล่นถึงเวลห้าสิบแล้วมันจะจุดมันมันจะขึ้นตรงเนี้ย ตรงนี้มันจะขึ้นแบบเป็นเป็นแบบเลขขีดเลขหนึ่งอ่ะเนี่ยขีดเป็นอย่างเนี้ย ก็คือการจุติหนึ่งพอเรากดจุติไปแล้วเราก็จะได้ประมาณ สิบเซลล่า แต่ว่าของที่เราเก็บมามันจะหายไปเลยนะเหมือนผมเนี่ย แล้วก็ถ้าเราเล่นถึงเวลห้าสิบอีกทีหนึ่งถ้าเราจุติแล้วมันมันก็จะกลายเป็นจุติสองแล้วมันก็จะได้ยี่สิบเซลล่า แล้วถ้าเป็นจุติสามมันก็จะได้สามสิบเซลล่าบอกเลยว่าโคตรเยอะ เนี่ย นี่จุติหนึ่งได้สิบจุติหนึ่งได้สิบจุติ สองได้ยี่สิบจุติสามได้สามสิบเซลล่า บอกเลยว่าโคตรคุ้มอ่ะ เล่นไปเรื่อยๆจะได้เองเล่นถึงห้าถึงไม่ว่าสิบก็จุติกันก็จะได้นะแล้วก็แล้วก็แถมได้ชุดเลือดมาด้วยนะ บอกเลยอย่างเท่ โอเคมันก็มีวิธี เพียงนี้ก็มีแค่สี่ข้อเอง บางทีอาจจะน้อยนะแต่ว่าเขาก็เอ้ยลืมไป วิธีที่ห้าครับวิธีนี้เด็ดมาก ปฏิทินประจำวันนั่นเองครับ <laughs> วิธีที่ห้าเป็นวิธีที่เด็ดมาก น่าคือปฏิทินเป็นประจำวัน มันจะสุ่มมีโอกาสได้เซลวาร่าด้วย วันวันสุดท้ายมันจะมีโอกาสได้เซลวาร่าสี่สิบวันนี้ก็มีโอกาสได้เซลวาร่าสี่สิบวันนี้ ผมก็เลยตะเกียบไปถึงวันที่สิบสามก็ได้มีโอกาสได้เซลวาร่า ก็จบเพียงนี้ครับ กับห้าข้อวิธีหาเซลวาร่าสำหรับสายฟรี ก็ถ้าผิดพลาดไปยังไงก็ต้องขอไปนะครับก็ตอนนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะ บ๊ายบายครับผม หน้าผมอาจจะ ผมอาจจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะก็บ๊ายบายครับอย่าลืมกด ไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไม่ไป ไม่ไป วู้ฮู้